ไปรับ supply
ใช่โคตรเงียบเลย
มันจะรั่ว
ไอ้เหี้ย
นั่นเลยครับ
พอร์ตด้วย ไป GUNRUN กัน
โอเค ผมแนะนำให้คุณไปเอ่อตรงนี้นะ ไปบินบินวนก่อนบินวนก่อน
เออเราไป GUNRUN ดีกว่า
เนี่ยเราจะได้ทำตามที่เราตั้งชื่อกันมาสักที
เออไม่ ไม่ค่อยได้ GUNRUN เลย
ไปไปด้วยกันแล้วก็ตายด้วยกันนี่แหละ
รอ รอ squad มีไอเนี่ยมีไอเครื่องบินอะที่มันขับได้อะ
โอ้ยบินต่ำอย่างดูกับกูโอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้เด้งด้วยนะเมื่อกี้เด้งด้วยนะ
เราเราจะตายกันหมด
เมื่อกี้ไม่ใช่ pilot เชิดขึ้นนะเด้งนั่นนะ
เออ
We all gonna die we all gonna die
เราไปชนต้นไม้ต้นไม้สูง
We are gonna die you gonna die I'm gonna die
กู ใจผมนี่ แบบ
เราไปชนต้นปาล์มดูกับกู
น่ากลัวมาก
เมื่อกี้ใครบอกโลกาก้านะโลกาก้า
ใครตายเกิดแฮปล่างนะครับ
ผมนี่แหละจะร้องก้าก้าอะไรเนี่ย
โลกาขับวนรอบก่อนขับวนรอบก่อนนั่นแหละ ขับแบบท้าทายท้าทายโทท้าทายโท
เอ่อ สมอสมออาร์มทางซ้าย แล้วถังมันออกมาแล้วนะระวังด้วย
ขับวนโทหน่อย
อ่า บี เอ็ม พี track บี เอ็ม พี track ครับ
มันมีบี
Squad
เอ็ม พี ด้วย
Squad four
ระวัง
ถนนถนนหน้าเมนยังไม่เห็น
บี เอ็ม พี track
นี่เนี่ยสิบสิบหนึ่งนาฬิกาบี
Engaging
เอ็ม พี
B M P two down B M P two down.
gunner ซ้ายเห็นได้ไหมครับ
เหมือน บี เอ็ม พี ดาวนะเขาจัดการละ
โอเค
สวย
Careful enemy tank respawn.
ปั๊บปั๊บปั๊บ
คือเราไม่จำเป็นต้องลงเพราะว่าทีมมันนะแบกได้สบาย
ปั๊บปั๊บปั๊บ จริง
<laughs> คือเรา
ไปนั่งข้างหลังเลยกันทำทำให้มันสมจริงหน่อย
คือเรียกว่า เที่ยวบิน วี ไอ พี เที่ยวบิน วี ไอ พี
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเราโดนยิงอย่างเดียว
เขาเขาเห็น GUNRUN เขาคิดว่าเราจะแบกแต่ไม่
ไม่วันนี้เรามาชิว
บิน เออบินเล่น
ก็เที่ยวบินวีไอพีคุณเที่ยวบิน
ๆมาร์คมันมันน่าจะแบบ
วี ไอ พี
มาร์คมันมันจะไม่มีแบบวางคล้องสายตรงกลางแล้วว่าแบบเอาปืนประทับได้นะ
อืม
ปืนซ้ายพบอะไรป่ะ
ยังไม่เจออะไร
โอเคยังไม่เจอแต่เดี๋ยวก็เจอ
เจอต้องเจอแล้วแหละเนี่ยยัง
บี บี เอ็มพีฝั่งมันเพิ่งดาวไป
ยังยึดเลยเนี่ย
ไหนโลโลกาก้าตีลังกาภาพหน่อยสิ
ยาถ่ายเขาทำ
เอาอีกแล้ว
เหี้ย
ขอรถหน่อยสควอตสี่ พาไปส่งได้ไหม
เฮ้ยกลัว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 แล้วกลัวแล้ว
บินโชว์
เออกูอยากเออกูอยาก
แล้วหอบินนิ่งเลยนะตอนเนี้ย
นิ่งเลยอะตรงเนี้ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย ตามไปตามไปพ่อตามไป
We all gonna die
เที่ยวบิน วี ไอ พี เที่ยวบิน
มัน วี ไอ พี ตรงไหนวะเนี่ย เหมือนรถไฟเหาะอะตอนเนี้ย
เอาแล้ว
Um, Squad eight Heli, can you drop a have on me?
เจทุกโชว์
Squad eight. Lukaku, can you fly over me? Drop a have here.
เอา
Wait a moment, wait a moment.
เสีย point
Where do you want me to drop?
เฮียถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขา จะ
Uh, Squad eight, come to me.
เขาน่าจะ
Squad eight.
อกแตกตายไปแล้วตอนเนี้ย
Kelly, can you come uh, to my position, please, and put uh, I need supplies.
เฮียอะไรครับเนี่ย
บินผ่านแถวอันนี้ไหม
Do you want us to drop as squad seven or squad uh, five position over?
For copy.
เอ้ยเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ไทยพ่อ
ย้ายผมดับ
Uh, Squad four
แต่มันไทย
ตลอด
position.
เซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทย
ไทยพ่อ
Roger that.
เออ
Uh, squad five position coming hot. เอ่อเรากูรับ supply ตรงตำแหน่ง squad นี่นะตำแหน่งนี้ตรงนี้รับ supply
ครับ
ไปเที่ยวบิน วี ไอ พี อะ
เฮ้ย
โมเลยโมเลย
ต้องทำหาอะไรหรอก
นั่นแหละนั่นแหละนายจีเทิร์น
บินชมวิว
นายจีเทิร์น let's go คือคือเป็นฮอนะแต่แบบทำนายจีเทิร์น
เออ
ตามไปพ่อตามไป
ยิง
โดนปะเราโดนไอเอการยิงปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ยังไม่โดนไม่โดน
โอเคไม่โดน
ไม่มีสมองอาร์มระวังหางระวังหาง
ไม่ใช่
อืมเยโด
สวยสวยสวยเบาเบา
โอ้โ
บิน
เบาเบา
หเจอคนเทพลงแล้วเนี่ยคนเทพของจริงอะ
บิน
อร่อย
บิน
ช่วย drop ช่วย drop
อร่อยอร่อย
ตึง
ช่วย drop เรากูกับ อาร์ ที บี อาร์ ที บี
ๆบินตึง
This is got egg อาร์
ปอ
ทีบี be right back.
ปอปอปอ
Okay.
ปอ
ๆเปิดเพลง Welcome to the Jungle เลย
ตื้อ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 เอ้ยเออกูเดี๋ยวเดี๋ยวถึงฐานแล้วเปิดเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
To squad five position, please, and uh, bring us some uh, supplies.
คอนเทนต์ พรุ่งนี้ด้วยเผื่อคอน เทนต์พรุ่งนี้ด้วย
Over here.
อือหือนายจีเทิร์น
อือหื อ
อืม
อืมเด็กเจ๋ง
เนี่ย
บินตึง
ฮุกจะกูเรื่องไหนจี
บินตึง
นี่ไม่ใช่เจฮุกนะแต่เป็นเจฮัก
ๆอืม
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
เจฮักก็มา
คิมิโนโตะคิมิ
มาแล้ว
อย่าตัดลูกกูเยอะลูกกูขำทีฮุกปาก
น่ากลัวโอ้โอ้โอ้เฮียหูฟังดับหูซ้ายดับแล้วล่าสุด
เฮ้ยไม่เอานะตอนนี้เราโดน intersection checkpoint
โอ้ย intersect โดนยับยับเลยนะ
เออเราไป landing ตรงนี้ก็ได้นะตรงไอ้ตรงวารากาเนี่ย
เดี๋ยวปะเรากู rooftop landing
เรากูขอจอบนหลังคา
เอาตรงไหนอ่ะ
อืม
จอตรงนี้
เอาตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้บนหลังคาตรงนี้
หาตึก หาตึกมุมดีๆสักตึกอะ
แล้วก็ผมจะส่งทีมกันรัน
โอเคชะลอเบาเบาเบา
ที่ กลับไปกลับไป defend นะ
เนี่ย เจแท็กในอนาคต
เอาเลย
ไม่ใช่เจฮักสิเจแท็กอะไร
พี เจ ไม่ใช่เหรอ
ไม่คนขับฮออะ
ตึกซ้ายได้ไหมตึกซ้ายได้ไหม
เนี่ย
ตรงข้างเคนข้างเคน
ใน ในสต็อกเกอร์ในอนาคตเนี่ย
เบาเลยเบาเลยเบาเลย
เรามีมือดีขับละ
นั่นแหละ ช้าช้าช้าเบาเบาเบาแต่
โอเคอ่ะคนที่
ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายอีกซ้ายอีก
โอเคคนที่อยู่ปืนซ้ายขวาอ่ะผมผมเอง
สวยสวยสวย
อยู่ปืนซ้ายขวานะ
ปืน ปืนขวาอยู่กับผมนะ หรือหรือหรือปืนอีกฝั่งนึงลง
โอเค
โอเคไปเบอร์กู
ผมลงไม่ได้ผมลงก็ตกตึกดิ
เบอร์กูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอ drop supply ก่อน
Please, can you get to my position and bring us some uh, construction supplies?
เห็น smoke ตรงเวสเวส
How copy?
Tank down, enemy tank down.
Squad four, you talking to us?
ตอนนี้งงไป หมดแล้วว่าแบบใครคนไทยไหนคน
Ah, nah, it's
อังกฤษวะไอ้เหี้ย
We are destroyed.
มีมีมีคนต่างชาติมาเล่นด้วยแต่ว่าแบบเขาก็พูดไทยได้พูด
ใช่ใช่
ไทยได้บางคำ
Ellie, how copy? Ellie, Ellie, do you hear me?
มันไปเล่นนอก จุดเลย
Squad five, who are you talking to? Are you talking to Squad eight or Squad one, or are you talking to somebody else?
I'm talking to Squad eight.
T P down.
Welcome to the jungle.
Heli, I mean.
Squad five, can you please mark it?
It doesn't matter, Squad one or Squad eight.
ดูทางอี ทเลย โอเค
Uh, I just need someone to bring with heli some supplies on my position. How copy?
Why?
เออกูมี binocular นี่หว่านี่ไง spotter พร้อม
Give us one minute. I'll be right there.
คุณกันขอไฟทีมหน่อยสองคนเลย
ไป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 
คุณกันไฟทีมหน่อยสองคน
ได้ได้ได้
เติม supply รอเลย
เฮ้ยผมไปก่อนลีทำไม
อุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยสะดุ้ง
เอา sorry คือ โอเค ลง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 โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนชิบะเปลี่ยนก่อน
ให้แล้วให้แล้ว
ไปไหมพ่อหนุ่ม
ที่แบบ marksman
ได้ได้ฮะ spotter ไม่ใช่เหรอ สะดุ้งเลยกู
ตาม squad นั่นแหละไปไหมหนุ่มไปไหม
คนคนหนึ่งมีกล้องอะไรนะนี่ชื่อรุ่นอะไรนะ
โอเคไป
จำชื่อกล้องจำชื่อรุ่นกล้องไม่ได้
เดี๋ยวมัน
คนหนึ่งมีกล้องดี กว่า
Squad five, what are you guys doing right there?
คนมีซูแซด
We are building defensive fortifications on this fob.
ตรงนี้ไม่ เจอใครเลยว่ะมารับได้ไหม
ฮอศัตรูปะฮอศัตรูไปฮอเราดีกว่าไอ้เหี้ย ปั๊บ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 
ไม่มีใครซิ่งเท่านี้แล้ว
ไหวจริง
เอ
มีคนให้เราไปรับเหรอ
ตามไปตามไป
ใครให้เราไปรับ
ทำไม
มีคนให้เราไปรับเหรอ
ใช่ครับมารับมันมันมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
มันไม่เจอใครเลยครับ no contact
งั้นถ้าไปรับเดี๋ยว
no contact ขอไลน์หน่อยเฮ้
โอ้กูโอเคโอเคได้แล้วละสำหรับ support เองนะ
จีแล้ว
ให้ผมไปรับ squad ห้า
รับผมนี่แหละ
ตรงไหน ไปไม่ไปรับ supply ตำแหน่ง squad ห้า กลับกลับไปตำแหน่ง squad squad ห้ากลับไปตำแหน่ง squad ห้า
เงียบเหงามากเลยคุณชิบะ
ไปรับ supply
ได้โคตรเงียบเลย
มันจะรั่ว นั่นนะครับ
มันจะลวกแล้วก็ตูม
Squad five we we got a problem.
Uh, we found the radio.
โอ้เรียบร้อย
Uh, for, uh, spot
มันจะล่วง
We found radio.
ไป
South side.
แม็กแมนเราพึ่งตัวเองแล้วแหละ
Uh, Bookmaster, we found radio.
Okay, okay.
You push cap, you push cap. We take down radio.
ตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหนเลย
เขียนเหลืองหนึ่ง
คือพวกผมมองมองเห็นถึงนู่นแล้ว
พวกคุณอยู่ไหนลงมุชิบะไปรับตรงมุชิบะแล้วกัน
อย่ามา
เตรียมขึ้นเลย
อย่าเพิ่งมา
เกิดอะไรขึ้น
มันมันเป็นเสาสูง
มันเป็นเสา ผมยังไม่อยากเสียฮอตอนนี้ลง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 ง่ายกว่าขึ้น ผมยังไม่อยากเสียฮอ นั่นไง
Bravo six this is Bravo one come in over.
ง่าย
ไป
ง่ายง่าย
หน้าลงเลย
มาแล้ว
อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้รอก่อนโฮ hover รอก่อน hover ก่อนรอก่อน เพื่อนรอด้วยรอด้วยขอฮิวก่อน
Imagine จินตนาการว่าถ้ามีได้ยินเสียงฟิวฮอมาละฮอมาละ
ไม่ไม่ต้องจินตนาการละไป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 
จำไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เข้าใจไหม
go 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 to the L C แล่นเลยแล่นเลย
แรงมาดาดฟ้าก็ได้
โอเค มาเร็ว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 
ฟิว
บุ้ม
ทหาร
เราจะเป็นฮอ support ยิงข้างล่าง ไป
มา
ไปพอกู บินวนรอบนี้นะผมจะ
go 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 go
mark สีเขียวไว้ให้
Keep it up.
บินวนรอบนี้นะตาม mark สีอันนี้ผมเห็นไหม เห็นไหม
ครับ
อืม
ตาเน่า ตาเน่า ตาเน่า
โอเคตอนนี้เราบินอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก เมตรนะครับ
พยายามอยากให้ต่ำกว่าสามสิบเอ่อ บี เอ็ม พี ไม่ใช่ไม่ใช่ บี เอ็ม พี L ที อาร์ บี เอ็ม
ฮะ หรือเป็น tactical
มันอยู่ไหนมันไม่ได้เสียงเหมือน บี เอ็ม พี อะไรปะ หรือเสียงรถ
หนึ่ง
ไม่
ของเราวะ
หกห้า
น่าจะ บี อาร์ ดี เอ็ม น่าจะ บี อาร์ ดี เอ็ม เฮ้ยอือหือใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงรถอะไรวะ
บี เอ็ม พี
บี เอ็ม พี
บี
เอ๊ะ
ใช่ปะ
อาร์ ดี เอ็ม บี อาร์ ดี เอ็ม บี อาร์ ดี เอ็ม
บี อาร์ ดี เอ็ม
จริงวะ
เฮ้ย main tank ด้วย ไป
ยิงละโดนยิงมาละโดนยิงมาละ
โอเคโอเค ยังไหวฮะ
ไปดิ
เฟียวเข้าไว้เฟียวเข้าไว้
เออ ขับเฟี้ยว
อย่า hover อย่า hover เด็ดขาด
ขอแบบสกอยได้ไหมฮะ
หน่มฟ้าอืม โทษครับ
เออ น่ากลัวมากเลย บิน สิบหก เมตร
อย่าต่ำอย่าต่ำเกินยี่สิบอย่าต่ำเกินยี่สิบ
บินชนมันเลยได้ไหม
ไปไป landing ตรงจุดนี้ได้ปะ landing ตรงจุดเนี้ยเออไปรับ supply พวกเขาหน่อยไป
Son you are the M
ลงลงต่ำๆหน่อยนะถ้าเกิดจะไปตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ คือลงต่ำได้แต่อย่าลงสูงนะ
อืมคนละลงแล้ว
เดี๋ยวโดนกินใช่ไหมเออ เจ้าแดกเรียบอะไรครับเนี่ย
ออกสิบเอ็ดมานี่เจ๊งหมดเลย
<laughs>
อืม
เนี่ยเราอ่ะเขารู้หมดว่าเราเป็นคนยังไง
เมื่อกี้แกบอกเจ้าเจ้าอะไรนะ
เจ้าคือคือ
อะไรไม่รู้
เฮ้ย
มี
Maybe down.
ไปเวนี้แล้วกัน
ตกลงใครเริ่มเริ่มก่อน
อุ้ยเกือบชน
เบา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 ระวังหางระวังหางระวังหาง
แต่แนว
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
แต่แนวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ระวังหลังนะ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวจะ
ลงไหมลงไหม
เดี๋ยวจะหลุด
ไม่ลงไม่ลง
ดรอป ดรอปอยู่ ดรอปเฉย
อาร์ ที บี
เราโคตรไวเหี้ย
อาร์ ที บี อาร์ ที บี
กลับเลย
ไม่ต้อง อาร์ ที บีนะนี่นี่วนวนรอบนี้เออขอวนรอบนี้เหมือนเดิม
สูงได้อีก สูงได้อีกสูงได้อีก
เพราะว่าเรามันใกล้จบเกมแล้ว น่าจะพอสุดท้ายอะ เทอร์บิน วี ไอพี
ผมเอาเลยนะ
ฮะเทอร์บินวี ไอ พี
ผมยิงมั่วเลยนะ
อย่าอย่าอย่าอ่าให้ถึงจุดนั้นก่อนไปที่ตำแหน่ง squad สองรถถังตามรถถังไป เอาละ
ลองลอง rocket ลอง rocket
เพื่อนเราปะ
repair station repair station
เหรอ
ที่ repair station
ตรงนี้เลยแม่งตั้งตั้งแบบเติมเติมจรวดรัวๆอะ
ดู not eat ดู not eat ไว้ดู not eat ไว้ เห็นรถ
ดูไม่ได้
น่าน่าจะเป็น
หน้า
tactical ของมัน
หน้าเงยอยู่หน้าเงยอยู่
นี่นี่นี่
นั่นไง S L E อะ
นี่เจอ
tactical tactical
ไปไป
Down.
ไปนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปต่อไปต่อไปต่อ รถ tactical จ้ะ เล่นแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย logi logi ข้างล่าง
เอส
นั่นนั่นเราเล่น logi เราเล่น logi ลาก logi มา
เห็นยังเห็นยัง
ถึงแล้วนะเออโอเคโอเคตำแหน่งได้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 
gunner
นั่น
ตาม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 
คืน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 
เหมาะ อ่าไปไปไป โอเคมันอยู่
ยิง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 
เป็น
ช้าช้าช้านะช้าช้านะช้าจังหวะนะ
ฝั่งได้ฝั่งได้ อืม
วนวนไปซ้ายวนไปซ้ายนิดนึงวนไปซ้ายนิดนึงมันอยู่ทางซ้าย
อย่าช้า บินเร็วกว่านี้อีกแทงแทงเร่งเราอยู่
โอเคโอเค
แทงมัน
ขอไป The Flash นะ The Flash
แต่ไม่แฟลชแบบเมื่อกี้นะแบบ flash flash in front of my eye เมื่อกี้
ไม่ผมหมายถึงว่าเออเนี่ยถ่ายรูปเอาต้องใช้ Flash ต้องถ่ายต้องใช้ Flash
อ๋อเนี่ยกดถ่ายรูปถ่ายรูปแบบรวมเหมือนกันนะเมื่อกี้
แทงแทง
เฮ้ยผมยิงเพื่อน
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ผมยิงเพื่อน
<laughs> ยิงเพื่อนเฉย
โอ้โหรถล่วงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะยิงเพื่อนจริงดิ
เปล่าเปล่าผมคิดว่ารถรถ
Enemy radio uh, found.
ผมคิดว่ารถเพื่อน
เรายิงเพื่อน
สูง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 
Sponsored by Isuzu มันเราจีเราไม่ใช่
ไอ้เหี้ยผมยิงไปกันหนำเลยผมนึกว่ารถศัตรูแม่งจะรถ friendly นี่มาแม่งลืมแยก
มารถขวา
แต่เราก็
เอจีประตูจีประตูการออกจากเมน
ลืมดูมา เอ่อ loading channel left loading
เปลี่ยนเปลี่ยนมาขวาได้นะ อยากยิงบ้าง อุ้ย
เอ่อ อาร์ ที บี เราจะสร้างแฮปบริเวณนี้หน่อยไป
เย้
มีคนจะดักเมน
ตรงท้ายตรงท้ายไม่ใช่เมน
เมื่อกี้ใครจะเผาอะไรนะเห็นบอกว่าจะไปเมนอะไร
Supplies on school. We need more construction and more ammo.
เฮ้ยเฮ้ยจะชนต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกสูงได้แล้วพ่อสูงได้แล้วถึงบ้านแล้ว
Cap spotted to the north of school. Up here. Enemy have.
เฮ้ย
สิบห้าเมตรยังไม่ชนต้นปาล์ม
กูเก่งกูเก่งทั้งทั้งไฟอันเนี้ย
อืม
เป็น heart attack ตาย
เออกูไม่เอาแล้วนะ
Lucky.
เออ
เอา
โหนึกนึกว่า cutscene
โดนทีเคเลย
นั่งหอสนุกมากครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้
นั่งหอเล่นก็ชนะ
นั่งหอก็สนุกเลย
เสียใจครับ
นั่งหอทั้งเกม
ยิงตลอดเลย
บอกเลย
ไม่เคยยิงกูเลย
เอฟ ซี นะครับ